สบายดีพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับข่อยแล้วเนาะเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องสาวสาละวันมื้อนี้พิเศษแฮง <laughs> คืออยากกินตำบักหุ่งเนาะอยากกินตำป่ามาลีเลยมาตำป่าสู่กินเนาะทุกคนมาเบิ่งนำกันว่ามีหยังแหน่นี่น่ากินบ่เฮาเตรียมทุกอย่างเลยเนาะเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้ถ่ายตอนเตรียมเนาะเฮาเตรียมแบบเฮ็ดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิให้มาเบิ่งว่าใส่หยังแหน่เนาะแล้วก็สิมาตำไปเบิ่งกันเลย เทรนมาเบิ่งไกลๆเนาะสิมีหมักหุ่งแล้วก็หอยเชอรี่เนาะแล้วก็หมูยอเนาะในกระถินหน่อไม้หน่อไม้ถุงหน่อไม้ต้มหน่อไม้ดองอิหยังก็ได้หน่อไม้สดยิ่งแซ่บเนาะแต่ข้อยใส่หน่อไม้ถุงที่แม่ฝากมาแต่บ้านเนาะยังเหลือถุงสุดท้าย <laughs> ก็เลยมาตำแล้วก็หมักถั่วเนาะหมักเลนบักนาวมีกระเทียมนำเนาะแล้วก็พริกแห้งแล้วก็พริกดิบเนาะหรือพริกที่มันบ่ได้แห้งหั้นนะมันพริกสุกแหละ <laughs> แล้วก็สิมีนี่น้ำมะขามเปียกที่เราคั้นน้ำไว้แล้วมื้อนี้พิเศษแรงเนาะเพราะว่าปกติสิตำใส่ข้าวปุ้นเนาะแต่มื้อนี้เราสิตำใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะหรือเส้นเผอข้อยลวกมาเรียบร้อยเนาะลวกประมาณหนึ่งถึงสองนาทีแล้วก็เอาตักขึ้นนอกน้ำเย็นเนาะข้อยลวกมาเรียบร้อยเส้นมันก็เหนียวนุ่มแรงแบบถ้าลวกเหิงนะมันสิติดกันมันสิบ่เหนียว อันเนี้ยดึงดึงได้เนาะบ่ค่อยขาดเห็นบ่มันสิเหนียว มันสิบ่ติดกันถ้าเราเราอั่นอันนี้เหิงอะนะลวกเหิงมันสิติดกันมันสิเหนียวขึ้นได้เลยเนาะก็สิมาตำกันเลยแล้วก็ขาดขาดเครื่องปรุงไปเอาเครื่องปรุงก่อนลืม <laughs> นี่เครื่องปรุงเราก็มาครบเรียบร้อยเนาะไล่ใหม่ <laughs> กี่ลืมสิมีน้ำมะขามเปียกแล้วก็น้ำตาลปี๊บเนาะเกลือนิดนึงเอาใส่เกลือนำเนาะตอนตำแป้งนัวแล้วก็น้ำปลาน้ำปลาแดกเนาะน้ำปลาแดกอะ <laughs> ยี่ห้อทั่วไปตำได้เลย นี่เฮาก็สิประมาณนี้เนาะให้เบิ่งประมาณนี้แหละเดี๋ยวเฮาก็สิมาตำกันเลยบัดนี้เตรียมโคกไว้โคกใหญ่ๆเลยเด้อแล้วก็ใส่กระเทียมหมักพริกลงไปใส่ลงไปเนาะกระเทียมเราก็ปอกเรียบร้อยใส่ลงไปใส่ให้เบิดเลยที่เตรียมไว้เพราะว่าต้องเผ็ดๆแน่แล้วก็ใส่เกลือไปน้อยหนึ่งเนาะตอนเราตำสิได้บ่ฟุ้งใส่หน้าใส่ตานะอืมใส่เส้นบักหุ่งนำหน่อยหนึ่งก็ได้ก็ตำบัดนี้ เฮาก็ตำบักพริกเริ่มแหลกแล้วเนาะ แบบบ่ต้องแหลกมากมายดอก ตำปลาที่ใจเฮามักก็คือแบบใส่ใส่เฮาตำใส่สิ่งใดที่เฮามักเนาะ เฮาแบบบ่เอาตามสูตรเป๊ะๆที่เขาตำทั่วไปที่เฮาสั่งกินน่ะ มันแนวบ่มัก <laughs> หลาย พวกผักกาดดงผักกาดดองข้อยก็บ่มักเนาะ ถั่วงงถั่วงอกใส่นำบ่มัก ก่อนอื่นเฮาก็ใส่บักถั่วลงก่อนเนาะ เพราะว่าบักถั่วมันสิให้แตกๆจักหน่อย แล้วค่อยมาปรุงทีหลัง ตำบักถั่วให้มันแตกๆ ต่อไปเฮาก็สิสิปมอ่ะสิมา <laughs> ฟ้าวไปโพดเนาะ <laughs> ขออภัยนำหลายๆ ต่อไปเฮาก็สิมาใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเนาะ สิใส่หลายจักหน้อยหนึ่ง เพราะว่ามันสิแบบเผ็ดๆหวานๆหั้นนะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกเนาะ เทลงหมดเลย น้ำมะขามเปียกก็ประมาณเอา มักส้มมักหวานก็แล้วแต่เด้อ ต่อไปก็สิเป็นแป้งนัวเนาะ แป้งนัวก็ <laughs> ใส่ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเนาะ ใส่หลายแซ่บหลาย แต่แต่มักเด้อค่ะ เอาแหละไทยลาวบัดนี้ <laughs> ต่อไปก็สิเป็นน้ำปลาเนาะ น้ำปลาก็ใส่ประมาณแบบใกล้เคียงกัน ก็สิเน้นพวกน้ำปลาแดกหลายกว่าเนาะ ต่อไปก็สิเป็นน้ำปลาแดก สองบวงใหญ่ๆ น้ำปลาแดกนี่ข้นๆ น้ำปลาแดกสิหลายแหน่ ต่อไปก็สิใส่บักเลนเนาะ บักเลนน้อย นี่ใส่ลงไป หาบักเลนบ่เห็น <laughs> ต่อไปก็สิเป็นบักนาว บักนาวสดก็ใส่เด้อ น้ำมะขามเปียกก็ใส่ น้ำมะขามเปียกสิเฮ็ดให้รสชาติมันกลมกล่อมเนาะ แบบหวานๆนัวๆ ส้มๆหวานๆนัวๆนี่ ถ้าขาดน้ำมะขามเปียกนี่ ถือว่าพลาดเนาะ แบบมันบ่คักนะ ส้มบักนาวก็ส้มบ่แซ่บ ใส่ทั้งเปลือกใส่ทั้งน้ำ บ่เอาแต่ในเนาะ <laughs> ใส่สองหน่วย แต่ว่ามันบ่ค่อยมีน้ำดอกบักนาวช่วงนี้มันแพง หมดแล้วบ่ ใส่ครบทุกอย่างเครื่องปรุงที่เราปรุงแล้วเราก็มายั่วเข้ากันเนาะ โคเลโคเลว่าซั้น <laughs> บ้านเอิ้นยั่วเนาะ ขนาดในในอั่นเว้านัวหัวม่วนซื่อๆเนาะ เราก็ผสมทุกอย่างมันเข้ากัน แล้วก็ชิมได้นะ ชิมรสชาติได้ ถ้าบ่พอยังค่อยเพิ่ม ข้อยก็สิแบบปรุงแบบเป๊ะๆก่อนเนาะ แล้วค่อยใส่เส้นใส่เครื่องทีหลัง สิสิปรุงแบบเข้มๆจักหน่อยเนาะ เพราะว่าเผื่อใส่อย่างอื่นก็พอดี อืม เผ็ด เค็ม นัว หวาน ครบรสเนาะทุกคน แซ่บ แค่ซิมแค่น้ำนี่ก็แซ่บเลย เดี๋ยวเราก็มาใส่ทุกอย่างลงไปเลยเนาะบัดนี้ เดี๋ยวเราสิมาใส่เครื่องกันเนาะทุกคนเนาะ ใส่บักหุ่งลงไป ถ้ามันเต็มครกก็บ่ต้องใส่เบิดเนาะ เดี๋ยวค่อยราดใส่ทีหลังก็ได้ ต่อไปก็จะเป็นหน่อไม้ ใส่แบบเน้นๆไปเลย ต่อไปก็จะเป็นหอยเนาะ หอยเชอรี่ หอยเชอรี่ก็งามงามหน่วยแบบหน่วยใหญ่ๆนี่ ขนาดซอยหัวหนึ่งซอยสองสามตอนเนาะ มันใหญ่แฮงนะ ซอยแล้วก็ยังแบบใหญ่ ต่อไปก็จะเป็นหมูยอเนาะ ใส่ลงไป ใส่อย่างละหน่อยเพราะว่ามันเต็มครก <laughs> เดี๋ยวข่อยมาเอามาราดใส่ทีหลังก็ได้เนาะ ส่วนในกระถินเอาไว้ใส่ทีหลังเนาะทุกคนเนาะ กับข้าวปุ้น ตำส่วนผสมมันเข้ากันก่อนแล้วค่อยใส่ข้าวปุ้นทีหลัง เอ้ยบ่แม่นข้าวปุ้นนี่หว่า เส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะ <laughs> ตำเส้นข้าวปุ้นบ่อยเนาะ มาเปลี่ยนเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวก็เลยลืม ส่วนรสชาตินะซิมเบิ่งก็พอดีงามเลยแบบเข้มเข้มข้น เป็นจะได้สีสัน เริ่มได้แล้ว หอม หอมแบบสุดๆไปเลย น่ากิน เดี๋ยวเราตำส่วนผสมมันเข้ากันแล้วเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวลงเนาะ เส้นก๋วยเตี๋ยวก็บ่ได้ใส่เบิดดอก ใส่ไปประมาณหนึ่ง ส่วนที่เหลือก็เอาไว้กินกับ นี่ เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวลงไปเน้นๆ นี่ส่ำนี้พอแหละ เดี๋ยวไปหยวกกับน้ำมันก็ละลายนะ เพราะว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่เราลวกบ่ได้นานเนาะ มันแบบบ่ได้ติดกันบ่ได้เป็นแบบเป็นแผ่นคือเราไปซื้อมาที่เขาอันนี้ก๋วยเตี๋ยวมาเนาะ มันบ่แซ่บ ตอนนี้ก็ไก่ก็เริ่ม <laughs> เริ่มกระโตกกระตากแล้วเว้าดังโพด แต่ก็บ่เป็นหยัง คงสิบ่รบกวนหลายเนาะ เดี๋ยวก็แล้วแล้ว นี่เส้นก๋วยเตี๋ยวขึ้นมาแบบ เห็นบ่ เวลามันถูกน้ำมันก็สิแตกแบบเป็นเส้นไผเส้นมันแบบน่ากินแฮง ลองเนาะทุกคนไปลองตำเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่แซ่บกว่าข้าวปุ้นอีกส่วนตัวเดะ มักความมักส่วนตัวเด้อทุกคนเนาะ เพราะว่ามันสิเหนียวนุ่มแบบดึงๆนะ เส้นข้าวปุ้นมันสิหมุนเวลาไปตำ อันนี้มันบ่ได้หมุนเนาะ ว้าว น่ากินขนาด ส่วนเครื่องที่เหลือที่เราบ่ได้ใส่เบิดเราก็เอาไว้ผสมส่วนทีหลังก็ได้เนาะ เอาไปคลุกทีหลังก็ได้เพราะว่ามันเข้มข้นอยู่แล้วเราปรุงมาพอดีแบบแซ่บ น่ากินบ่ โอ้ย ซิมเบิ่งกันเด้อขออนุญาตใส่มือ <laughs> นี่เส้นแบบเหนียวๆ อืม น่ากินแน่ อืม แซ่บแบบ แซ่บว่ายันเทวดามานั่งมานั่งกินนำพู้นแหละ นัวเป็นนัว บ่นัวจั่งใดเนาะใส่แป้งนัวบักหลายหนึ่ง <laughs> หยอกหยอกหยอก มาเด้อทุกคนมาเด้อ แซ่บๆนำกัน ตำแล้วนะเนาะเราสิมา เทให้เบิ่งชัดๆเลย อันนี้เครื่องที่เหลือเนาะแบบมันใส่บ่ได้มันเต็มครกแล้วก็ในกระถินไว้โรยหน้ามันแหน่ เราก็สิมาเทแบบสวดลงเลย เป็นจั่งใดน่ากินบ่ โคกก็ใหญ่ใหญ่ เห็นตำหลายๆนี่ อย่าคิดว่ากินหลายคนเนาะกินแค่สองคน <laughs> แต่ว่าตำหลายกินฮอดมื้อแลงพู้นแหละถ้ามันบ่เสียก็ ถ้าบ่เบิดก็ไว้กินฮอดมื้อแลงเนาะ นี่ เทแล้วเรียบร้อยเอากระถินมาโรยงามๆเลยนี่ น่ากินบ่ทุกคนนี่ มาโรยแบบ ผสมทุกอย่างมันเข้ากันเนาะเพราะว่า ส่วนที่ตำบ่เบิดอยู่ข้างล่างเนาะเดี๋ยวก็น้ำน้ำของส้มตำก็ลงไปข้างล่าง มันก็เลยพอดีนี่น่ากินบ่ อืม เห็นแล้วน้ำลายแตกมาเด้อทุกคนเดี๋ยวไปซิมให้เบิ่งแซ่บๆทะแดนนี่ ฮ้อนหลาย <laughs> มีแต่เหือเต็มหน้าเต็มตา ฮ้อนทุกคนฮ้อนมาเด้อนี่น่ากินบ่ แนวผักกินกับก็สิเป็น อันนี้ผักกินแบบ ซิมแบบ คำใหญ่ๆให้เบิ่งเนาะ นี่ แซ่บจนไก่ไก่คัน เขาใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวนี่แซ่บ แซ่บไปอีกแบบหนึ่งเนาะ บ่เชื่อไปลองโลด ลองตำเบิ่ง แซ่บ บ่มีคำอื่นเลย นอกจากคำว่าแซ่บ หัวหอยง่าย สุดยอด เส้นก๋วยเตี๋ยว กินกับหมูยอ แซ่บๆ อืมแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งอันแบบครบรสเลย แซ่บแฮง อืม ลองกินใหม่นะ แซ่บมาเด้อ คลิปนี้กะ ขออนุญาตไปกินนอกได้ถ่ายด้นกว่านี้เดี๋ยวทุกคนอยากกินน้ำ <laughs> ยันยันมันเบิด <laughs> ขอโซลาไปก่อนเนาะถ้ามาก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของข่อยเนาะไปแล้วสบายดี บ๊ายบายไปกินเนาะ ไปกินก่อนเด้อ ห่อนแฮง